สนะครับเป็นปีของแจ๊ส โอ้โหมีนักเตะที่น่าสนใจนะครับในตำแหน่งนี้ มากอยู่นะครับตำแหน่งของแจ๊สนะครับ เราไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดู อันนี้ผมจะแนะนำสำหรับสายฟรีนะครับตัวผมเองก็สายฟรีนะครับเพื่อนๆบางคนงบประมาณอาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ผมจะอันนี้ในความคิดส่วนตัวนะครับในความคิดส่วนตัวของผมเองว่าตัวไหนนะครับที่มันคุ้มที่สุด สำหรับตัวผมนะครับแล้วเพื่อนๆก็ลอง เอาไป นำไปคิดดูนะครับว่ามันเหมาะสมกับราคา ที่ต้องจ่ายไปหรือเปล่านะครับใน ราคานะครับ300จิกซอนะครับดูที่โอนาน่านะครับโอนาน่าตัวนี้นะครับมาดีเลยนะครับแต่ว่าการคุมตำแหน่งของเขาและ การรับบอลของเขานะครับเป็นผู้รักษาประตูที่การรับบอลนะครับต่ำ ต่ำมากๆกว่าผู้รักษาประตูใน OO เดียวกันเลยนะครับ กับการคุมตำแหน่งนะครับเสียดายตรงนี้จัดๆเลยนะครับว่าการคุมตำแหน่งเขาไม่ดีเลยนะครับและการรับบอลนะครับยิงมานี่ อันนี้ผมไม่เล่นนะครับแล้วผมก็จะไม่แลกด้วยนะครับโอนาน่าตัวนี้ก็คือ อย่างอื่นดีหมดนะครับแต่ว่าการคุมตำแหน่งของเขาและ การรับบอลเขาน่าจะไม่รับบอลนะครับน่าจะปัดทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้เราผ่านไปนะครับเพราะว่าไม่คุ้มนะครับในราคา300นะครับ มาถึงซัวเรสนะครับ overall 105แต่ราคาจิ๊กซอว์นะครับอยู่ที่450 450นะครับไม่คุ้มเลยนะครับกับนักเตะ patch ปัจจุบันนะครับ ความเร็วนะครับแค่101เท่านั้นนะครับความเร็ว speed ปลายแค่105เท่านั้นเองนะครับ พลังงานให้มา4ดาวนะครับน้อยมากเลยนะครับกับ นักเตะยุคสมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ยูเซบิโอนะครับที่ผมต้องเจอนะครับ ด็อกบาร์นะครับ ซามูเอลเอโต้นะครับโยฮันครัฟนะครับเอ็มปัปเป้นะครับตัวพวกนี้นะครับสับที่หายเลยนะครับตามไม่ทันแน่นอนนะครับกองหลัง ส่วนเลสตัวนี้นะครับไม่เหมาะเลยนะครับถ้า300นะครับยัง ไม่คุ้มเลยนะครับอันนี้450นี่ตัดทิ้งไม่ได้เลยนะครับโซเลสไม่แนะนำ จัดๆนะครับจัสตินไคเวิร์ดนะครับจัสตินไคเวิร์ด CAM ตัวนี้โอ้โห บอกเลยนะครับนี่นะครับความเร็วต้นนะครับ200 125นะครับโอ้โห ผมบอกเลยครับเสือ5 skill 4ดาวนะครับแต่พลังงานให้มา4ดาวนี่อาจจะไม่เพียงพอนะครับแต่ว่า บอกเลยครับถ้าเขาได้สับนะครับสับถ้าสับแล้วพุ่งเลยนะครับผมบอกเลยว่าพุ่งแน่นอนนะครับการทำประตูนี่ครับ101จบครบเครื่องเลยครับตัวนี้เลยผมว่าตัวนี้ครับในราคานะครับ300จิ๊กซอว์เนี่ย จัสตินไคเวิร์ด 100% นะครับผมว่าคุ้มที่สุดแล้วจัสตินไคเวิร์ดนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกทางเลือกที่1นะครับเดี๋ยวมาคัตแรดฟอร์ดนะครับมาในตำแหน่ง LM นะครับ LM นะครับโอ้โหอัพสายฟ้าไม่ได้นะครับถนัดเท้าเดียวนะครับเท้า ขวา 5 นะครับ มีความเร็วนะครับ มีความเร็วแต่พลังงานให้มา 4 ดาว ไม่เคยถึง 4 ดาวครึ่งสักทีนะครับ มาคาร์เลฟฟอร์ดถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ การจบสกอร์103นะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาแบบนี้นะครับ เป็นตัวนะครับที่ตัดยิงตัดปั่นอย่างเดียวเลยครับ ไม่สามารถ เปิดให้เพื่อนร่วมทีมได้นะครับ ตัวนี้ยัง เอาไว้ก่อนนะครับ ในราคานะครับ 450 ก็ไม่คุ้มไปกับโซเลสนะครับ ไม่คุ้มนะครับ เอเดนอาซานะครับ 800 800 ผมว่าตัวนี้นะครับเหมาะกว่าแรชฟอร์ดแน่นอนนะครับ L ในตำแหน่ง LM นะครับ สามารถโยกย้ายได้ไหมครับ ตัวนี้โยกย้ายไปตำแหน่งอื่นได้ไหมLW ได้นะครับ มาเอเดนอาซานะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ เอาโยกไปเป็น LW ได้นะครับเอเดนอาซา LM ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ว่านะครับในราคาต้อง 800 เลยนะครับ สำหรับ สายฟรีสายธรรมดาอย่างพวกเรานะครับ มันไม่คุ้มนะครับในราคา 800 ที่จะเอาเอเดนอาซานะครับเดลปิโรนะครับเป็นกองหน้าที่ นี่ครับผมบอกว่า ใน patch ของแจ๊สนะครับเดลปิโรนะครับเป็นกองหน้าที่ เลือกอันดับต้นๆเลยนะครับว่าเนี่ยครับในราคานะครับ500เนี่ยเดลปิโรนะครับครบเครื่องนะครับถนัดเท้า55นะครับพลังงาน 4 ดาวครึ่งเลยทีเดียวนะครับถ้า skill 4 ดาวเลย นะครับดูฝีเท้านะครับฝีเท้า 115นะครับ114 อาจจะไม่สู้ตัวที่มัน top กว่านี้นะครับแต่ว่าสายฟรีอย่างพวกเราสายประหยัดอย่างพวกเรานะครับแค่นี้สับได้แน่นอนนะครับอัพสายฟ้าให้เขานะครับสับมีทั้งสับทั้งพลิ้วนะครับถนัด2เท้ามีการทำประตูยิงไกลที่ดีนะครับมีการส่งบอลที่ดีนะครับนี่ครับคุณสมบัติที่ให้มามียิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล playmaker นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเลือกที่2เลยนะครับที่ เราจะเอานะครับ ตัวนี้นะครับ CAM ตัวนี้นะครับ โอ้โหความเร็วนะครับ114นะครับ การทำประตูนะครับดีครับการทำประตูดีการควบคุมบอลการเล่นบอลดี4ดาวอีกแล้วนะครับพลังงาน4ดาวถ้าคือ4ดาวอีกแล้วนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาตัวนี้นะครับดิบาร่าตัวนี้นะครับดิบาร่าตัวนี้500นะครับไปเอาจัสตินไคเวิร์ดดีที่สุดนะครับ บอกเลยครับว่าเอาจัสตินไคเวิร์ดคุ้มค่ากว่าแน่นอนนะครับ พาเวลเน็ตเวดนะครับพาเวลเน็ตเวด โอ้โหตัวนี้5/5อีกแล้วนะครับโอ้พลังงาน5ดาวครับเล่นได้ยาวๆก็แน่นอนนะครับถ้าใครแลกนะครับมีแลกนะครับแลกจัสตินไคเวิร์ดไป ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นตัวที่หลายๆคนรอคอยนะครับผมว่าตัวนี้ครบเครื่องนะครับมีความเร็วนะครับมีการจบสกอร์ที่ อยู่ในระดับหนึ่งนะครับมีความพลิ้วและพลังงาน5ดาวนะครับ คอมพานีนะครับดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปดูไส้ในเลยนะครับดีทุกภาคอยู่แล้วนะครับ เชลิงตันนะครับดีอยู่แล้วนะครับเชลิงตันก็ดีนะครับเท้า55มีความเร็วมีการจบสกอร์ที่ดีนะครับ นี้เราไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าราคามันสูงเกินไปนะครับแต่ถ้าเอาในราคาคุ้มค่านะครับแค่ไม่เกิน500นะครับไม่เกิน500นะครับ ตัวนี้ CAM นะครับ ชูชัวคิมบิดนะครับ CDM เรา ไม่แลกแน่นอนนะครับเพราะมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ เป็นตัวหลักนะครับ CDM เนาะ เรามาพูดถึงที่ว่าทำประตูทำเกมให้เราชนะได้นะครับหนึ่งนะครับที่ผมจะให้แลกก็คือที่เอาคุ้มค่าก็คือนะครับจัสตินไคเวิร์ดนะครับ300 300 ตัวนี้นะครับจัสตินไคเวิร์ดนะครับ ใครแลกมานะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ CAM นะครับจัสตินไคเวิร์ด 100%นะครับสำหรับ 300 นะครับแต่ถ้าเอาขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นเดียวเปโร่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับเดียวเปโร่ตัวนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกแลกตามที่เพื่อนๆชอบกันเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามา สุ่มกาชากันสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะ ปิดคลิปกันไปนะครับเป็นกาชานะครับ overall 103ถึง107 ขายไม่ได้นะครับ502 ทีนะครับทีแรกนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปก่อนเลย เอาละครับแพ็คแรกนะครับ แพ็คแรก2แสงครับ2แสงเขาเรียกว่าแพงเสมอนะครับ2แสงแพงเสมอ1แสงมาแล้วครับ1แสงมาแล้ว2แสงปาดครับ2แสงปาดซ้ายครับ มาครับ เฟกเอามา เป็น CB แมนยู เป็นใคร CB แมนยู โยโรนะครับโอ้โห ตัวนี้ โยโรนะครับ ผมยังไม่ได้ดูนะว่าเขา ดีหรือเปล่านะครับโยโร โอ้โห มีไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับแต่การตั้งรับ สภาพร่างกายแข็งแกร่งจัดๆเลยนะครับแข็งแกร่งจัดๆแต่เสียดายนะครับแต่น่าเสียดายนะครับผมมีเฟอร์จิลฟันไดและ แฮร์รี่แม็กไกวแล้วนะครับก็เลย น่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย ไปอันที่2นะครับไปแพ็คที่2นะครับแพ็คที่2นะครับ2แสงเหมือนเดิมครับ2แสงเหมือนเดิม2แสงแพงเสมอนะครับ1แสงได้ครับ1แสงแรกมาแล้วนะครับ2แสงปาดขวานะครับ2แสงปาดขวารอบนี้ มาเป็น โปรตุเกส RW บอสติงลิบอน มาเป็น โอ้โห ใครวะเนี่ยทีนิโคทีนิเอเหรอครับโอ้โหตัวนี้นะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ใช้ได้เลยแต่การจบสกอร์จะไม่ค่อยดีครับถนัดเท้าเดียวครับถนัดเท้าเดียวตัวนี้ขออภัยนะครับตัวนี้ผมไม่รู้จักเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ